ตัดแต่งกิ่งสักหน่อยนึงค่อยไปเหลา
คันเบ็ดนะครับ
เหลา
จะลบ
จะออกง่ายนะครับ
ตวัดดีมาก มันความเหนียวนะครับไม้กระดูกไก่
โอเคเดี๋ยว เหยื่อก็จะใส่ให้ยาวอย่างนี้เลยนะ โอเคนะครับนี่ ลักษณะนี้นะครับ
โม่กดเหลืองนะครับกดเหลือง ตายเลย ไม่ออกอ่ะ
โอ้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  สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนผู้ชอบในการหาปลานะครับวันนี้เข้าป่ายางนะครับซึ่งบนฝั่งโน้นล่ะมันจะมี ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับผมจะมาตัดเอาไปทำคันเบ็ดนะครับต้นนี้ต้นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นู่น ไปมีดก็ลับคมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาหากันเลยให้เจอก่อนสักต้นหนึ่งก่อนให้เพื่อนๆได้ดู และผมเดินไม่ไกลนะครับก็ได้เจอแล้วนะต้นที่หนึ่งนี่นะครับ นี่ ลักษณะต้น นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะมันเป็นต้นไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเรียกว่าต้นกระดูกไก่เนี่ยผมจะตัดต้นนี้นะครับ ตัดแต่งกิ่งสักหน่อยนึงค่อยไปเหลาที่บ้านนี่นะครับ สวยเลย คือสังเกตได้ง่ายๆด้วยนะครับว่าต้นกระดูกไก่มันจะมีลูกสีดำๆแบบนี้ด้วย นะถ้ามันแก่จัด แล้วก็กิ่งของมันจะไม่เหมือนกับกิ่งต้นไม้อื่นมันจะมีเป็นปางอย่างนี้ นะเวลาเราผูกตาเบ็ดอย่างเงี้ยก็อันบนสุดของมัน นี่นะเหมือนต้นนี้ก็สวยเลย แข็งนะเป็นไม้ถือว่าไม้ที่เนื้อแข็งใช้ประโยชน์ได้เยอะ นะครับตอนนี้ก็มาถึงยังรถจอดอยู่แล้วนะ นี่คันเบ็ดที่ได้มา นี่นะก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวคัดเลือกกันอีกทีนึง เรียบร้อย เบ็ดอย่างเงี้ย โอเคไปกลับบ้านไปเหลาทำเบ็ดกัน นะครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะตัดแต่งเหลาให้ทำเป็นคันเบ็ดนะครับ จะเหลาเปลือกออกนะเปลือกมันก็จะออกง่ายนะ ก็จะไว้ปลายคันคือที่สวยๆนะจะคัดเลือกอีก โอเคมาเหลากันเลย นี่นะครับการเหลา จะออกง่ายนะครับเปลือกของมัน มันจะลื่นๆลื่นๆอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวหักนะมันทนมาก แม้เล็กๆก็ตามนะ นี่มันเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้ เวลาเราผูกสายเบ็ดมันก็จะติดง่าย แต่พวกนี้ก็ตัดแต่งออกกันหมดนะ นี่นะครับก็ยาวประมาณ เมตรกว่าๆนะเมตร20ได้ อันนี้จะสั้นหน่อยนะแต่ว่าที่ผมตั้งใจว่าประมาณเมตร20นี่ นี่ครับ มันมีความยืดหยุ่นดีมาก ไม่หักนะครับ เวลาปลาติด เวลาปลา มันกินเหยื่อมันก็จะได้แบบตวัดดีมาก โอเคเดี๋ยวมาเหลานี้ให้เสร็จกันเลยนะครับนะครับตอนนี้กันเบ็ดก็เหลา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ18คัน นะเดี๋ยวจะทดลอง18คันก่อนนะครับนี่ลักษณะเนื้อไม้นะครับแล้วก็ปลาย แล้วก็ตาเบ็ดก็หมุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะผูกกับคันเบ็ดนะ นี่ ถึงมันจะเล็กก็จริงแต่มันมีความเหนียวนะครับไม้กระดูกไก่เนี่ย เดี๋ยวเรามามัดกันนะครับมัดที่ ปลายคันนี้นะครับผมก็หมุดตาเบ็ด นี่เดี๋ยวจะสอนวิธีการหมุดตาเบ็ดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา มัดคันเบ็ดกันเลยนะครับสวยไหมครับทุกคนดูเนื้อไม้นะครับ มีความแข็งแรงยืดหยุ่น ดีมาก ถึงว่ามันจะเล็กก็ตามนะครับ ไม่หักนะครับไม่หัก โอเคทำบ่วงเงื่อนตะกรุดเบ็ดก่อน เราใส่ไปในนี้ นี่นะครับเราจะได้แบบนี้ ปึ๊บมันจะมีหัวจุกนี้ติดอยู่นะครับไม่หลุด นี่นะครับ สองเที่ยวปุ๊บ เรียบร้อยแค่นี้นะครับนี่วิธีการมัด
ได้แม่ไปมีคุณ โอเคไปได้ค่ะ ที่มีไม่มี
เรามัดยางไว้ตรงนี้ สองรอบ ปึ๊บ มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ ไม่หลุดนะ มันก็จะเอาตาเบ็ดมาเกี่ยว ปึ๊บเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็ลงแหลมพร้อมที่จะไปทงแล้ว ก็นี่นะครับเบ็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็พามา ไม่เยอะนะครับวันนี้ก็คิดว่าสัก18ตานะครับจากไม้กระดูกไก่ที่เราทำนะครับ นี่แล้วก็เหยื่อก็จะเป็นไส้เดือนนะขุดมาเมื่อกี้ ไส้เดือน นี่ทีแรกว่าจะทงเบ็ดในสวนยางผมนะแต่ดูไปดูมา เนี่ยดูลักษณะ น้ำอย่างนี้นะน้ำภูเขาซึ่งฝนตกบนภูเขา มีโอกาสที่ปลากดมันจะลงมาเยอะนะก็เลยเปลี่ยนเป้าหมาย ลงในคลองกันดีกว่านะเพื่อล่าปลากดเหลืองกันว่ามันจะได้หรือเปล่า มันก็มากับน้องตอริกสองคนเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเราไป ทงเบ็ดกันให้ทุกคนได้ดูจะได้หรือเปล่าจะหมานหรือเปล่า เราก็เห็นเป้าหมายแล้วนะครับ ก็จะตรงแถวๆนี้ดู
ตรงนี้ ไม่ได้
ได้ มาตั้งของที่สันทรายตรงนี้ก่อน
เรื่องของผม
เรามาใส่เหยื่อกันนะครับ ตื่นก่อน เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่เหยื่อ เหยื่อก็จะใส่ให้ยาวอย่างนี้เลยนะ เกี่ยวที่เบะเกี่ยวที่ไส้เดือนอย่างนี้ เกี่ยวที่ท้องมัน นี่ก็ที่ท้ายมัน ให้โปรตาเบ็ดมาอย่างนี้นะครับ ผมไปแต่ง แถวนี้มันน้ำจะค่อนข้างแรง หน่อยมันจะลึกหรือเปล่าไม่รู้ ต้องเดินไปดู ใส่สวะก่อนนะครับเดี๋ยวพอปลาติดมันจะไปค้าง
เด็กมันนั่นคือ
ปักให้แน่นนะครับ คือมันมีสองวิธีปักจม ปักไม่จมแต่ผมเอาประมาณนี้ ไม่จมนะ โอเค แต่น้ำก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ตรงนั้น ได้แล้วนะครับหนึ่งไม้ หนึ่งตา คือเราเน้นปลากดนะครับปลากด แต่ในคลองเนี่ยมีปลาเยอะนะปลาเยอะแยะ บางครั้งก็ติด ปลา ไหลด้วยปลากระทิงก็มี คันเบ็ดแบบนี้เอาอยู่นะ หลายคนบอกว่าเอ้ยจะหักหรือเปล่า คันเบ็ดนี้เอาอยู่ ถ้าน้ำแรงๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่ถ้าน้ำนิ่งๆแบบนี้ ปลามันจะมาแอบบริเวณฝั่งนี้ นี่นะเอาใส่ ตรงนี้คิดว่าน้ำมันลึกสักหน่อยนึงนะระดับเอวได้ เดี๋ยวเราแต่งนี่หน่อยเผื่อปลามันอยู่ในเพิงนี้ โอเคนะครับนี่ ลักษณะนี้นะครับ ก็ที่เหลืออีก8คันนะเดี๋ยวผมจะ ปักในสวนยางของผม คือที่เป้าหมาย ในคลองเนี่ยปลากดนะแต่ในนี้เนี่ยเป้าหมายคือ ปลาดุก นะปลาดุกเพราะมีปลาดุกเยอะในนี้ ตามร่องน้ำ เนี่ยก็จะปักบริเวณนี้นะ ปลาดุกก็จะเยอะหน่อย นานแล้วไม่ได้มาปักเบ็ด เดี๋ยวหาหมายดีๆ ที่สวยๆ กันนู้นนะครับเมื่อกี้ ยังปักไม่ทันเสร็จที ปลามันกระโดดงับแต่ไม่ติดนะ นี่ ก็เหลืออีก2กัน นะเดี๋ยวเราจะปักให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้จะมาดูอีกทีหนึ่ง ที่เหลือ2กัน ตอนนี้นะครับก็ผมก็จะปัก คันที่18นะครับ ก็จะปักลงในห้วยมั้ง เบ็ดสั้นนะ <laughs> เหมือนตะปัก นั้นหน่อย ให้มันกระโทงขึ้นอย่างนี้ ว่ากลางคืนในปลามันจะออกหากิน นี่ไม่รู้สูตรใครสอนมาแบบนี้นะ ผมบอกให้ดีดน้ำนี่ ปลามันก็จะเข้ามาหา โอเครอลุ้นกัน ก็โอเคนะครับภารกิจปักเบ็ด18คันนะทั้งในคลองและในร่องยางก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวประมาณสัก2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะเราก็จะมาดูเบ็ดกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับโอเคไป มาดูหมายแรกนะครับนี่ติดแล้วปลากด ปลากดนะครับ ปลากดกองแต่ตัวเล็กนิดเดียว นี่ มาดูตัวที่สองนะครับ
ปลากดปลาดุก
ปลาอะไร โอ้ ปลาดุกนะครับปลาดุก ดึงมาเลยดึงระวัง โอ้นี่ปลาดุกนานะครับปลาดุกคลอง
อีรุ่นเลย
ฮะ
อีรุ่นเลย
ปลาไปนะ ลากไป ลากเป็นบอกก่อน ไปลุยกันต่อ ว้าวติดแล้วติดแล้ว
ปลาปลา
ปลาได้
ปลาดุกโอ้ปลาชนกันลูกใหญ่
โอ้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 
ปลาอะไร
โอ้ ระวัง
ปลาดุก
โอ้ปลาดุกโอ้ระวังระวัง
โอ้
โอ้แรงครับ
อุ้ย
แรงแรงแรงดึงมาดึงมา ดึงมา ระวัง ไม่ออกอ่ะ มาป้าดึงเองมา ดึงไม่ออกดึงไม่ออก เอาตายตาย ไป นี่นะครับอันเบ็ด สุดจัดครับ ดุกเนื้ออ่อนนะครับดุกเนื้ออ่อน นี่มาดูใกล้ๆดุกเนื้ออ่อน นี่ปลาดุกเนื้ออ่อนนะครับ มันมีจุดอย่างนั้นด้วย ปลาดุกเนื้ออ่อน ของแท้เลยนะครับ เราปักไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะครับ มาลุ้นตัวนี้กันนะครับ ไม่รู้ปลาอะไร โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยว หลุด โอ้หลุดนะครับเมื่อกี้ โอ้เสียดายมาก โอ้หลุดไปแล้ว โอ้หลุดไปแล้ว เสียดายนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ หลังจากที่หลุดเมื่อกี้นะครับ ก็ไอช่อนใหญ่นะก็มาดูตัวนี้ต่อนะ เหมือนกับมันติดอยู่ ติดอยู่ติดอยู่เอาไปไป ดึงขึ้นมาเลย อ๋อดุกนะครับ ดุกตัวนี้ดุก โอ้ขึ้นมาแล้ว ดุกล้วนๆเลย นี่ดุกเนื้ออ่อนอีกแล้วนะครับดุกเนื้ออ่อน ไซส์สวยเลยนะครับ ก็มาดูกันสุดท้าย ของรอบนี้ ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว ดุกอีกแล้วนะครับดุก หนูเห็นไหมครับ ดุกนะครับ โอ้ สุดจัดนะครับดุกยันไป5ตัวแล้วตอนนี้ เฮ้ย4ตัวนะ มันเคลียวอยู่ ไม่รู้มันจะหลุดหรือเปล่า ก็โอเคนะครับเดี๋ยวมาสรุป ของคืนนี้นะ มีปลาไหลมา1ตัวด้วยนะครับ ปลาดุกก็ได้1 2 3 4ตัวปลากด1ตัวนะครับ ก็เราจะดูแค่รอบเดียวนะ ก็ดุกส่วนใหญ่ก็จะเป็นดุกรำพันนะดุกเนื้ออ่อน แล้วก็มีดุกอันนี้มาตัวหนึ่ง นะดูผิวมันจะไม่เหมือนกัน กับผิวปลาดุกนี้ นี่ปลาดุกเนื้ออ่อนนะปลาดุกนา นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะเรามาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็ แล้วก็ที่เสียดายเมื่อกี้1แต้มนะหลุดเห็นจะนะน่าจะเป็นช่อนใหญ่น่าจะ ครึ่งกิโลได้ไม่เป็นไรนะครับเราไม่เสียใจ ถือว่าไม่ใช่ริสกีของเรานะโอเค เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้เลยนะครับไปเรากลับบ้านกัน ไม่มีที่ใส่นะครับ ก็ต้องปาเบ็ดกลับไปเป็นพวงอย่างนี้ นี่เบ็ดของเรานะครับนี่ ได้ทั้งพวงเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะได้ เกือบ2 กิโลได้น้ำหนัก กิโลกว่าๆอรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้มายามเบ็ด มาคันนี้ติดแล้วนู่นเห็นหางโผล่อยู่ โอ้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 ดูสิครับดูสิครับ นี่ คันเบ็ดจมไปแล้ว ติดปลาอะไรนะ โอ้กดเหลืองนะครับกดเหลือง แควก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  ไม่รู้แหละ โอ้โอ้โอ้ ผมปาไป พันกับต้นหญ้า โอ้ยโอ้ย ได้แล้วนะครับกดเหลืองใสสวยเลย เรามาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันว่าจะติดปลาอะไร โอ้โค้งเลยกันเบ็ดโค้งอ๋อปลาไหลนี่เองเห็นหัวอยู่
ครับ ป้าป้า
ปลาไหล มารีวิวกันเบ็ดนะครับกันเบ็ด ในปลาที่ได้ทั้งหมดนะ10กว่าตัวนะ เบ็ด11กันหายไป1กันไม่รู้มาหายไปไหน นี่นะครับหมานหมานเลยนะครับกันเบ็ดนี้โอเคเลย นี่ นะครับ